ต้น นะครับนี่คือคุณต้นนะเรื่องรถเอฟเฟกต์ฟังมาร์คคนเดียวปืนฟังมาร์คคนเดียว คำสั่งจะมาจากพี่โหน่งและพี่หมึก เป็นคำสั่งทุกคำสั่ง นะครับเราเคยทำฉากนี้มาแล้วทุกคนเคยเล่นฉากใหญ่มาหมดแล้วไม่มีปัญหา อยู่ในหน้าที่
ไม่ได้
นักแสดงร่วมทั้งหมดอยู่เป็นกลุ่มเอาไว้เพราะเนื่องจากสถานที่มันใหญ่
ออกมาหมดแล้ว
เดี๋ยวมีที่ไว้สำหรับพวกคุณอยู่โดยเฉพาะ
คอมอยู่ที่ฟอนต์
นะครับ
คอมพิวเตอร์มันอยู่ที่ฟอนต์
เดี๋ยวสักประมาณ8 โมงจะมีเจ้าหน้าที่ของทางพื้นที่ก็จะเข้ามาร่วมงานกับเรา ตรงนี้ทราบหมดใช่ไหมครับ โอเคเบสใหญ่ของเราจะอยู่ที่ลานจอดรถกินข้าว เปลี่ยนเสื้อผ้ามีปัญหา มอนิเตอร์จะอยู่ที่เต็นท์สีชมพูเห็นไหมครับ หลังเต็นท์สีชมพูจะมีห้องน้ำ สามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ ใครไม่สบายใครมีปัญหา มาหาชายอยู่ไหนชายอยู่นี่สวัสดิการอยู่ข้างหลัง นะครับ ทุกครั้งที่มีฉากระเบิดฉากยิงใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้าไปเกี่ยวข้อง โอเค ง่ายๆอะไรทีมไฟมีปัญหาไหม ไม่มี ฉากนี้ไม่ใช่ฉากใหญ่ ค่ายนี้ไม่นับว่าฉากนี้เป็นฉากใหญ่ถือว่าเป็นฉากที่สร้างความเดือดร้อนให้กับ
เจ้าบ้าน
ครับฉะนั้นถ้าชาวบ้าน ได้รับผลกระทบเงียบๆไว้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเคลียร์ให้ ได้รับคำร้องเรียนไอ้โวยไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมเข้าไปจัดการให้ตรงนั้นนะครับทำงานเงียบๆอย่าเสียงดังไม่มีการโวกเวกโวยวายพวกเราเป็นมืออาชีพหมดโอเคขอให้สนุกกับการถ่ายทำขอบคุณครับ
เขาห้ามโวยวายพี่อย่าผมโวยวายไม่ได้ เอ้ย
เอาเดี๋ยวเพิ่งเชิงยัง ไปโมงไปเข้า